หมาป่าเดียวดายตัวนี้ มันกำลังจ้องมองเนื้อแช่งแข็งอย่างหิวกระหาย และมันก็กัดด้วยเขี้ยวขนาดใหญ่ของมันทำให้เขากลัวเป็นอย่างมาก จึงพยายามไม่ส่งเสียง แต่ทันใดนั้น คนที่หลบอยู่ด้วยกลับตกใจ จนเปิดขวดน้ำอัดลม เสียงนั้นทำให้หมาป่าเกิดความสงสัย มันจึงเดินมาที่ชั้นวางของกลิ่นน้ำอัดลมกระจายไปทั่ว แต่พวกเขาก็หนีไปซ่อนตัวได้ทัน มันได้ปีนขึ้นไปบนแผงผลไม้ เพราะมันได้กลิ่นตัวของเขา ขณะนั้นน้ำลายของมันก็ได้ย้อยลงมา ใส่หน้าของเขา เขาสะอิดสะเอียนเป็นอย่างมาก แต่ก็ต้องห้ามตัวเองเอาไว้ไม่ให้ส่งเสียง เขาหยิบน่องไก่ขึ้นมา แล้วปามันไป และก็สามารถดึงดูดความสนใจของเจ้าหมาป่าไปได้ แต่พวกของเขาที่หลบอยู่ก็ทนไม่ไหว และวิ่งออกจากที่ซ่อน มนุษย์หมาป่าวิ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว เขารีบใช้ชั้นวางขวางมันไว้ทำให้เจ้าหมาป่าล้มไป แต่ระหว่างที่เขาดีใจจนลืมดูทางไปจนติดกับรถเข็น แต่ในที่สุดพวกเขาก็พากันหนีออกมาได้ แต่หลังจากที่ล็อกประตูไปแล้วนั้น ระหว่างที่พวกเขาคิดว่าปลอดภัย หมาป่าเดียวดายก็ได้เวลาออกล่า